ครับมื้อนี้ก็เป็นอีกมื้อหนึ่งครับที่พาพ่อแม่อ้ายน้องเฮาครับมาเข้าวัดเข้าว่าเนาะครับ ครับมื้อนี้ก็มาที่วัด หนองพง ครับหนองพงนก เป็นชื่อเก่าชื่อแก่เป็นชื่อบ้านครับหนองพงนกนี่ครับก็ฮ้องติดปากกันมาเนาะครับ ส่วนชื่อใหม่นั้นครับเพิ่นก็ตั้งชื่อว่าวัดเจริญราษฎร์บำรุงครับ ชื่อวัดนี้ก็เป็นวัดที่อยู่ใน เครือของ หลวงปู่ แปะครับ ซึ่งเป็นเกจิอาจารย์ผู้หนึ่งครับ เพิ่นก็ อายุเป็นร้อยปีครับครบร้อยปี ครับปีนี้แหละครับ ผู้เพิ่น ซอยออกตั้งชื่อวัดนี้ครับ สำหรับเจ้าอาวาสครับเจ้าอาวาสวัด หนองพงนกนี่ครับ เเพิ่นก็เป็นผู้หนึ่งที่มีความคิดก้าวหน้าครับอยากพัฒนาวัดครับ พระอาจารย์เวียนครับเป็นเจ้าอาวาส เพิ่นก็มีแนวคิดปรับปรุงเปลี่ยนแปลงโน้นนี้นั้นครับ เฮ็ดให้นาเข้ามานา เที่ยว มีแต่ สิ่งสวยงามครับที่เพิ่นสร้างขึ้นมา ครับ พระแต่ละรูปก็เปรียบเสมือนเทวดาเนาะครับเนาะ ที่เฮาเคารพนับถือครับ ผมเองก็ ศึกษา ประวัติของวัดนี้มากก็บ่มากมายครับ ก็สนใจที่เห็นนี่แหละครับเพิ่นสร้าง ครับบ่คือหมู่ครับสร้างวัด สร้างแบบ ให้น่ามองสร้างแบบ บ่ให้น่าย้านน่ากลัวครับวัด วัดนี่เป็นได้ทั้งที่ท่องเที่ยว เป็นได้ทั้งที่ ขัดเกลาจิตใจครับคำว่าวัดก็คือวัดใจตัวเองนั่นแหละครับ เมื่อเข้ามาแล้วครับ ก็สิมาวัดใจ ของตัวเองครับเหมือนพระสงฆ์องค์ข้าเจ้าที่เพิ่นวัดใจตัวเองอยู่คู่มือนั่นแหละครับ คำว่านั่ง สมาธินั่งวิปัสสนากรรมฐานก็คือนั่งเบิ่งใจตัวเองเนาะครับเนาะเพิ่นก็ปั้นเป็น ครับ รูปเทวดาไว้ด้านหน้าครับให้เบิ่งเป็นพระพุทธรูปครับ ให้วัด คำว่าวัดเนี่ยครับทุกคนแต่ก่อนครับ เออรู้สึกเกรงครับที่จะเข้าไปในวัดเนาะครับเนาะนอกจากว่าสิมีความเดือดเนื้อร้อนใจถึงอยากเข้าวัด ครับเข้าไป ขอคำปรึกษาจากครูบาอาจารย์จากหลวงปู่หลวงตานั่นคือ เบิดทางไปแล้วยังเข้าวัดครับแต่ว่าสำหรับคู่มือนี้ครับ เออ บ่แม่นจังสันครับวัดนี่เป็นที่ที่ควรเข้าไปทุกมื้อพุ่นล่ะครับ เป็นที่ท่องเที่ยวที่ สวยงามครับ เข้าไปฟังธรรมะก็ได้เข้าไปทำบุญก็ดี ครับมีแนวคิดอีหยังก็เข้าไปแลกเปลี่ยนกันอยู่วัดครับ วัดคู่มือนี่เป็นวัดแบบใหม่บ่คือสมัยโบราณ ครับ วัดคู่มือนี้ครับคือกันกับผู้เฒ่าขาเลาะนี่แหละครับ พาไปแต่ละวัดเนี่ยครับมีแต่วัดสวยๆงามๆครับวัดใดยังบ่งามก็เข้าไปซอยพัฒนาครับเพิ่น พัฒนานั้นนี้ครับเฮามีน้อยเฮาก็ไปซอยน้อย ครับ ซอยทุกที่ครับ ช่วยพัฒนาครับเข้าไปช่วยพัฒนา เมื่อหลวงปู่หลวงตาเพิ่นพัฒนาอีหยังครับยังขาดเขินเล็กๆน้อยๆเฮาก็ไปเติมเต็มให้เพิ่นครับ เออบ่แม่นท่าแต่ชาวบ้านที่อยู่ประจำเนาะครับเนาะ เฮาอยู่ ไสกะยาครับในโลกใบนี้ครับหรือว่าในประเทศไทยนี่ครับ สามารถที่จะบริจาคครับ สร้างได้ทุกที่ครับที่เป็นวัดพุทธเนาะครับเนาะ เฮานับถือศาสนาพุทธครับเมื่อเป็นวัดพุทธนี่ครับบ่จำเป็นต้องเป็นบ้านเกิดครับอยู่ไสก็ไปสร้างได้ พระผู้เพิ่นสร้างเนี่ยครับเพิ่นก็บ่แม่นบ้านเกิดเพิ่นดอกครับแต่ละรูปแต่ละองค์ครับ แล้วแต่บุญนำพาวาสนาพาไปครับ ผู้เฒ่าขาเลาะเองก็คือกันครับบุญนำพาวาสนาพาไปครับ เออก็จะได้ไปแต่ละวัดแต่ละว่าเนี่ยครับขับรถเออวกไปวนมาบางที่ก็เข้าไปหุ่นนะครับ ใน เขตที่เขาเจ้าเป็นสวนอ้อยสวนมันนี่ยังก็ลัดป่าลัดดงไปก็มีครับก็สิไปถึงวัดว่าอารามที่เพิ่น กำลังเฮ็ดกำลังสร้างเนาะครับเนาะ อันนี้คือความ ความมุ่งมั่นที่ คนพุทธเฮาครับอยากสิทำความดีเนาะครับเนาะทำความดีเนี่ยบ่จำเป็นต้องไปทำที่เดียวก่อนใหญ่ๆเนาะครับกองโอโยโอโย อืมไปสร้างบ่อนละเป็น แสนเป็นล้าน อย่าไปท้าครับเฮามีเงินร้อยเงินสิบเงินเศร้าก็สร้างได้ครับ เออคือไปรวมเพิ่นสร้างนั่นแหละครับ เออ บางวัดเฮาไปเพิ่นกำลัง ซื้อที่ดินเพิ่นก็คิดเป็นตารางว่าออกมาตารางว่าเท่านั้นเท่านี้เออรวมบริจาคสร้างน้ำเพิ่นครับ เออ บางวัดเพิ่นกำลัง สร้างอุโบสถ สร้างกุฏิวิหารนี่อย่างเฮาก็ไป รวมกับเพิ่นครับ นี่แหละครับคือการ สร้างศาสนาครับรวมสร้างศาสนา คืออนุรักษ์เอาไว้ให้ลูกหลานเฮาได้เคารพกราบไหว้ต่อไป ให้มีผู้มีจิตใจสูงส่ง เออเมื่อเพิ่น สละความสุข โลกภายนอกเข้าไปอยู่ในวัดเพิ่นก็สิมีหม้องอยู่อาศัย บ่อนปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ ครับ เฮาก็ไปร่วมสร้างแบบนี้ครับผมเองก็ไป ครับอย่างมาวัดนี้ก็คือกันครับก็มา ทำบุญถวายสังฆทานเพิ่น เอ่อกำลังเฮ็ดกำลังสร้างขาดปัจจัย ครับ เพิ่นมีตู้ไว้ครับเฮาก็ไปรวมยอด เล็กๆน้อยๆครับอืมร้อยสองร้อยก็หลายคน ครับก็เป็นเงินเนาะครับเนาะ อันนี้คือ จิตใจใส่ศรัทธาของชาวพุทธเฮา ครับผมเองก็อยากเชิญชวนครับอ้ายน้องเฮา ผู้พอมีเวลาว่างครับ เออคำว่าเที่ยวเนี่ยเฮาไปเที่ยววัดมันสิได้ผลสองอย่างครับคือได้เที่ยวแล้วก็ได้ทำบุญเนาะครับเนาะ ครับได้เที่ยวได้ทำบุญ ครับได้เบิ่งใจตัวเองพร้อมครับ เออว่าใจเฮานี่ คิดจังใดครับเพราะว่าอยู่วัดนี่เป็นที่สงบ เออเป็นที่ ขัดเกลาจิตใจของคนเฮาก็ว่าได้ครับเฮาไปรับศีลรับพรนำหลวงปู่หลวงตาครับอย่างที่ผมไปนี่หลวงปู่หลวงตาอายุครบร้อยปีจังซี่ครับ เพิ่นก็มาเทศให้ศีลให้พร ครับผู้เฒ่าขาเลาะก็ ครับสาธุเอาครับเออสิได้จริงบ่ได้จริงนั้นครับมันก็ขึ้นอยู่กับความเชื่อของแต่ละคนเนาะครับเนาะ เออเมื่อเฮาได้ไปปฏิบัติ แล้วครับเฮาก็สบายอกสบายใจนั่นแหละคือบุญครับ เนี่ยครับถวายสังฆทาน เออพ่อแม่ไอ้น้องเฮาก็มาคือกันครับ ผู้เฒ่าขาเลาะก็ถวายสังฆทานรวมกันครับ นี่แหละครับสาธุชนคนพุทธเฮาครับเอา ครับ ฟังจังสีแล้วมีเวลาก็ ขอเชิญชวนเด้อครับเด้ออืม มื้อนี้ก็บ่เว้าหลายยายห้างครับเอาพอดีพองาม ครับชวนครับคนพุทธเฮาเข้าวัด เขาครับช่วยกันอนุรักษ์เอาไว้เอาขอบคุณสวัสดีสุขุสุขคนสวัสดี กดติดตามกดกระดิ่งให้ผมด้วย